แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันเพราะมีรสชาติหวานฉ่ำรับประทานง่าย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย คนเป็นเบาหวาน สามารถทานแก้วมังกรได้ เรามาฟังกันต่อเกี่ยวกับแก้วมังกรกัน แก้วมังกรเป็นพืชในวงกระบองเพชร มีลักษณะเป็นไม้เลื้อย มีลำต้นยาว ห้าถึงสิบ เมตร ใบมีลักษณะคล้ายใบกระบองเพชร ดอกมีสีขาวขนาดใหญ่บานในตอนกลางคืนผลแก้วมังกร มีรูปทรงรีหรือกลมเปลือกผลมีสีแดงชมพู หรือเหลืองขึ้นอยู่กับสายพันธุ์เนื้อผลมีสีขาวหรือสีแดง เมล็ดมีขนาดเล็ก สีดำ แก้วมังกรมีถิ่นกำเนิดในเม็กซิโกและอเมริกากลาง เข้ามาแพร่หลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว ในประเทศไทยเริ่มปลูกแก้วมังกรอย่างแพร่หลายในช่วงทศวรรษ สองพัน คุณค่าทางโภชนาการของแก้วมังกร แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด เช่น วิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และใยอาหาร สรรพคุณของแก้วมังกร แก้วมังกรมีสรรพคุณมากมาย เช่น ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันโรคหวัด ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยควบคุมระดับไขมันในเลือด ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ช่วยป้องกันโรคนิ่วในไต ช่วยป้องกันโรคท้องผูก วิธีรับประทานแก้วมังกร แก้วมังกรสามารถรับประทานสดๆ หรือนำไปแปรรูปเป็นเครื่องดื่ม ไอศกรีมแยมน้ำผลไม้ ข้อควรระวังในการรับประทานแก้วมังกร แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่ปลอดภัยสำหรับผู้ใหญ่และเด็ก แต่ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อได้ ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ